มาอยู่กับคนเดียวคนเดิม ทิโมแวล อย่างที่บอกเมื่อวานผมบอกว่าไงรู้ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิป คลิปเมื่อวานนะ นะ ผมจะสร้างจีเหลี่ยมกับปู่วิทย์ปู่วิทย์ สองจุดศูนย์ แล้วก็จีเหลี่ยม ห้าจุดศูนย์ แต่ว่าเริ่มต้นน่ะเอา basic เลย จีเหลี่ยม ห้าจุดศูนย์ ก่อน โอเคไม่พูดอะไรมากเริ่มสร้างเลยดีกว่า สิ่งแรกโถส้วม แล้วก็หัว อันนี้อุตส่าห์ตื่นมาทำคลิปไวนะยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย แล้วก็ ตูดแอสโต เอ้ยหน้าตามันก็รู้สึกว่ามันคล้าย G G แอสโต G Toilet อยู่เหมือนกันนะรู้สึกอะ ต่อไปก็คือแขนข้าง ขวดน้ำ อันนี้แขนข้างซ้าย แขนข้างขวา แต่จีเหลี่ยมอะ เหลี่ยมอะมันไม่ได้เป็นแบบว่าเครื่องทำความเร็วแบบตรงหลังนะ มันจะใช้ชิปแพ็กความเร็วสูงที่จริงผมลืมตรงนี้เดี๋ยวขอรอแป๊บ ขอทำแบบนะท่านผู้ชมผมลืมทำขออภัย ขออภัย ขออภัยนะครับผมลืมทำครับผมลืมทำครับ ผมลืมทำครับ มาลิเติลโพนี่มาลิเติลโพนี่ แปลว่าผมอะต้องถอดแขนก่อนเลย ไม่งั้นมันจะใส่ลำบากอะ แล้วก็ เออ เอาใส่แขนกลับเข้าไป นี่ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนะ ทุกคน ขออภัยที่คลิปนี้ผมทำล่าช้านะคะฟู่เพราะว่าผมลืม ผมลืมเตรียมของไม่ครบซะก่อนแฮ่
ซึ่งช่วยแก้เรื่องอักเสบของข้อเข่าอีกด้วยค่ะทำให้การทาน
ทุกคนเคยคิดไหมว่า เออห้องปกครองมันมันแม่ เหมือนอะไรหนึ่ง ห้องปก ห้องสำห้องที่ให้ผู้ปกครองมาอยู่แล้วอนุญาตให้มาเยี่ยมนักเรียนได้ สองสถานีตำรวจขนาดย่อม ตี ตอก ตี ตอก ตี ตอก เฉลยสถานีตำรวจขนาดย่อมจ้ะ เมื่อคุณเกลียนท่านผู้ชมของคุณ อ่ะ กลับมาแล้ว เอามาแล้ว นี่เลย มันจะใช้เจ้านี่แทนนี่ และก็ต่อไป ก็คือแว่นแบบดิจิทัล แว่นจีเหลี่ยมที่จริงอ่ะมันวัสดุเยอะกว่านี้มากๆเลยนะ ถ้าผมเอาทั้งหมดอ่ะ หมดอ่ะ ก็ ก็คือตรงนี้ก็ต้องแยกตรงนี้ก็ต้องแยกตรงนี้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 แล้วก็อีกสองอันที่เหลือนั่นแหละ อ่ะ ต่อไปไม่พูดอะไรมากแล้ว นี่เลย ปืนคาวิดี้กัน ปืนแรงโน้มถ่วงนั่นเอง นี่เลย ทุกคน คือถ้าถามว่าปืนกาวิดี้หรือปืนดีเทนเนอร์มันดีกว่ากันนะปืน ผมจะเฉลยนะว่าปืน ปืนดีเทนเนอร์มันดีกว่านะ แล้วแต่ว่าดีเทนเนอร์มันใช้งบเยอะก็เลยใช้กาเวดี้แทน แล้วคือ สุดท้ายและ ก็คือเจ้าดาบ เจ้าดาบพิคามบังคังบังคอมบังคับพิคาปคาบาโรเปซ่า <laughs> ดาบเมดูซ่านั่นแหละ ชื่อสั้นๆน่ะ อันนี้ผมชอบเรียกชื่อดาบชื่ออะไรแบบมหาพิสดารหน่อย เยี่ยมเลยจีเหลี่ยมเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บ ปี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 อร่อยจนปีลังแสง อีวอเวนตันตื้อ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  ตื้อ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  เอาแบบไม่ใส่แว่นบ้าง เอ้ย ไม่ใส่แว่นก็เก๋อยู่นะ ไม่ใส่แว่นอะ ยูเวนตันอีกรอบ again please โทรศัพท์รู้สึกว่ามันจะหล่นได้ทุกเมื่อเลยเนี่ย ตื้อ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 อ้าตื้อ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  อันนี้ที่ผมเพลงร้องเมื่อกี้ ผมเอามาจากสปีกเกอร์อาบาด้า เอ พี เจ็ดสิบแปดนะ ภาคหนึ่งอ่ะ อันนี้ผมเอามาจากสปีกเกอร์อามาด้าจริงๆนะ ไม่ได้โกหก ไม่เชื่อลอง search ตามผมดูนะ S P E A K E R แล้วก็ space แล้วก็ A A M A D A A A แล้วก็เว้นอีก E P แล้วก็เว้นอีกเจ็ดสิบแปดแค่นั้นแหละจบ จบ
แกไปโรงเรียนเพื่ออะไร ให้แกทำเรื่องน่าอาย
แล้วเพลงตื้อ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 มันก็คือเพลงของเผ่าพันธุ์ทีวีแมนนั่นเอง
กล้าดียังไงฮะถึงมาทำแบบนี้
อาจจะไม่ผิดเพลงเนี้ยน่าจะถูกใช้ครั้งแรกใน อี พี สามสิบเก้า หรือว่า อี พี ที่ทีวีแมนปรากฏตัวคนแรกนั่นแหละ งั้นแค่นี้แหละครับ กดบาย ใครอยากโดนยิงมังมุสาวาทา